The Fool หนึ่งศูนย์หนึ่ง สวัสดีครับ วันนี้ผม พี่โอ๊คจะมา อัดคลิปวิดีโอ screen server จำลองตู้ปลาสำหรับเครื่อง คอมพิวเตอร์นะครับ โปรแกรมคอมพิวเตอร์ก็ไม่ได้ใช้มา นานมากใช้เฉพาะที่ทำงานจำเป็นเท่านั้นเอง ปัจจุบันคอมพิวเตอร์ก็ ถูกมากเร็วมากดีมากนะครับเดี๋ยวนี้อุปกรณ์อะไรก็ไร้สายหมดเลยนะครับ น่าใช้งานเป็นอย่างมาก อันนี้เป็นจอขนาด ยี่สิบสาม นิ้วนะครับ แอล ซี ดี เครื่องคอมก็ตัวนิดเดียวนะครับ ตัวนี้ซื้อมา สองพัน กว่าบาทตัวนั้นเองถูกมากมาย จอนี้ก็ มีลูกบ้านบริจาคให้มาครับ ว่าได้มาก็เห็นว่ามันสวยงามดีนะครับ จอละเอียดมาก ตั้งโต๊ะ ก็เลยคิดเออเอาโปรแกรม screen server มาลงดีกว่านะครับ ผมก็เลยลงมา คัดมาเฉพาะตัวสวยๆเด็ดๆเลยนะครับ สามตัว ก็จะมาดูกันครับว่าตัวอะไรบ้าง เด็กรุ่นใหม่คงไม่ค่อยรู้จักนะครับ ใช้แต่มือถือ ตัวที่หนึ่งนะครับนี่ครับ Aqua Marine Aquarium สาม ครับ ผม กล้องติดขาตั้งอยู่นะ ก็อาจจะไม่ค่อยสะดวก เราดูเป็นคลิกดูกันเลยครับปุ๊บตัวนี้ดังมากครับ เห็นแล้วก็น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันอย่างดีนี่ ที่เป็นจำลองอควาเรียมเอ่อเป็น ปลาทะเลนะครับ อันนี้ผมตั้งกล้องก่อน เราก็สามารถ เลือกปลาได้หลากหลายนะครับ เปิดเมนูมาครับปุ๊บ Display Setting ครับ โปรแกรม Setting อะไรได้มากมายนะครับ เยอะแยะ Exit on Mouse Bubble Sound ก็ได้นะครับ สมัยนี้เครื่องแรงมากเราก็ไม่ต้องกังวลมาก เกี่ยวกับว่าเครื่องจะไปไหวไหมปลาเยอะได้นะครับ ไม่ต้องกลัวเลยครับ หรือจะแรนดอมก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็จะทำ ใช้งานได้หลากหลายนะครับ แล้วแต่เราต้องการ Music ก็เล่นเป็น เอ็ม พี สาม ได้นะครับ แล้วแต่เราชอบ Background Color ก็เลือกได้ ผมก็ปกติตรงนี้ไม่ค่อยสนใจมันเท่าไหร่ เพราะ อย่าง Clock นี่เราสามารถเลือกเป็นดิจิตอลก็ได้ Calendar ก็ได้ โอเค นี่ Calendar ไม่มา ใหม่ Setting เอาเป็น Calendar อย่างเดียวครับ Calendar กับ Digital Clock ได้ไหม ปุ๊บเนี่ยมาแล้ว สวยงามมากครับอืม ปลาก็มีชีวิตชีวานะครับ ดูแล้วเป็นธรรมชาติมาก อันนี้ผมถ่ายวิดีโอค่อนข้างละเอียดนะครับ ก็เลยจะดูเป็นคลื่นๆนิดนึง ถ้าดูจากจอภาพจริงๆนี่ สี smooth มากเลยนะครับ ไม่มี ไม่มีเป็นเม็ดๆเลย พวกประการังหอยมือเสือก็มีการขยับเขยื้อนนิดๆหน่อยๆ สวยงาม ให้ดูระยะไกลๆ เราดูแบบไกลๆแล้วสวยมากครับนี่ โอ้ใหญ่อลังการเลยจริงๆ เดี๋ยวเรามาดู ตัวต่อไปกันครับ ตัวต่อไปเป็นอะไร แว็บ ตัวต่อไปนะครับ อันที่สอง my favorite เลยนะครับ Dream Aquarium ครับตัวนี้ ปลาน้ำจืดครับอันนี้ เมื่อกี้ปลาน้ำเค็ม อันนี้ปลาน้ำจืดมาแล้วแวบ นี่ครับ นี่เราก็สามารถตั้งได้นะครับ เรียก เรียงปลาได้อะไรได้ เหมือนกับอันเมื่อกี้ ก็ enter มั้งใช่ Aquarium Setting ครับ Change Background Daylight ก็มีนะครับ Custom Image อันนี้ไม่ได้นะครับ ไม่ได้ลงทะเบียน ไม่ใช้ หรือว่าจะเป็น Camera เราไม่ต้อง follow เราเอา follow different fish ก็ได้ ผมจะเลือกตามปลาไปเรื่อยๆ หรือว่าจะเอาเป็น wide screen ก็ได้นะครับ wide screen ได้หลายแบบ Speed Tank เป็น lazy ปลาก็จะว่ายช้า หรือว่าเป็น normal Tank เราก็เปลี่ยนได้นะครับ นี่ก็สวยมาก หรือจะเป็น blank ก็ได้นะครับ จริงๆผมชอบตัวนี้ แล้วก็ Add Fish นี่ Add Fish นี่เราเลือกได้หลายปลาหลายชนิดเลยนะครับ แต่ว่า ตัวผมนี่ไม่ใช่ตัวตัวเต็มนะครับ เป็นตัวทดลอง เพราะฉะนั้นเลือกไม่ได้ปลาเมนู Neon Tetra นี่สวยงามมาก เวลาเลือกไว้สักยี่สิบตัวนะครับ เปิดไว้ซื้อชนิดเดียวนะโอ้โหเขาสวยมากเลยอะ เป็นของจริงเลย แต่ว่าผมไม่ได้เสียตังค์นะครับใช้ไม่ได้ Feeding ก็มี Quick Feed มีให้อาหารปลาอาหารปลาเป็นเม็ดๆปลามันจะไปกินด้วย เราสามารถ Quick Feed Anywhere ได้นะครับ ทำเองก็ได้ นี่ก็ Purchase Info ต่างๆนะครับ ยี่สิบเจ็ด ชนิดนะครับปลา เปลี่ยนโหมดเปลี่ยนอะไรนะสารพัดเลยครับเยอะแยะหมดแล้วครับ ไม่ทราบว่ากี่บาทกันไม่แน่ใจ หลุดซะแล้ว เป็นเวอร์ชัน demo ก็จะ limit การใช้งาน อยู่สักหน่อย รู้จะใช้ได้ประมาณสักห้านาทีสิบนาทีนะ แล้วก็จะไม่สามารถตั้งค่าอะไรได้ ก็สนใจก็ลองไปซื้อนะครับ ผ่านเว็บไซต์ได้เลยสมัยนี้ นี่ปลาเสือสุมาตราครับเหมือนจริงมาก เป็น wireframe ให้ดูก็ได้นะครับนี่ อันนี้คือ โลกแห่งความเป็นจริง Solid อันนี้ map แล้ว สังเกตปลาเสือนะครับ สวยมากเลย เหมือนกับปลาจริงๆมากนะ ชอบเล่นเลี้ยงปลาเสือมากสมัยก่อน มีปูด้วยดูใกล้ๆนะครับ ถ้าดูจากมุมมองของโต๊ะทำงานจะเห็นว่า สวยจริงๆ เรามาดูตัวต่อไปนะครับ ไปไวๆ ตัวต่อไปเป็นปลาคาร์ฟครับ อันนี้เป็นบ่อปลาคาร์ฟนะครับ แบบมองจากด้านบน koi 3D screen server ครับตัวนี้ครับ นี่เปิดปุ๊บ มาแล้วครับอันนี้เป็นแบบเรามองจากด้านบนนะครับปลาคาร์ฟ แต่ปลาจะน้อยนะเพราะว่าปลาตัวใหญ่ program นี้เราสามารถตั้งค่าผ่าน ตั้งตั้ง setting ได้ทาง ตัวตั้งกับ screen server นะครับ ตัวตัวหน้าจอไม่สามารถตั้งค่าได้ อันนี้ภาพก็จะเปลี่ยนทุกๆนาทีนะประมาณสวยงาม เราสามารถปรับแสงสะท้อนปรับ texture อะไรได้พอสมควรครับ program นี้ นี่เปลี่ยนภาพแล้ว มีเสียงน้ำหยดเสียงนกร้องด้วยนะครับ แต่ว่าพอดีไม่ได้ติดลำโพงไว้ เดี๋ยวจะให้ดูไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ดูไปสักสองสามนาที เป็นไงบ้างครับ screen server ที่คัดสรรมาให้ดูสามอันนะครับ จริงๆก็มีหลายตัวนะครับที่เป็น screen server แบบตู้ปลาลักษณะนี้แต่ว่าส่วนมาก บอกเลยว่าไม่สวยครับภาพไม่เหมือนจริงครับรุ่นใหม่ๆทำออกมาก็ไม่สวยเหมือนเดิม ผมว่ารู้สึกจะมีแค่สามอันนี้แหละที่เรียกว่าสุดยอดของ screen server ตู้ปลาแล้วนะครับคลิปนี้ก็ง่ายๆสั้นๆนะครับ ก็ฝากติดตามช่อง The Fool หนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับ ก็ยำยำมั่วๆซั่วๆไปเรื่อยนะครับ ตามนี้ภาษาคนแก่นะครับสวัสดีครับ